สวัสดีทั้งสองท่านและท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะวันนี้เจอกันช่วงท้ายๆของรายการค่ะผล
ครับเชิญแล้วครับอาจารย์ครับเชิญน้องเอครับ
เอาที่เกี่ยวกั
ประชุมครม. เมื่อวานนี้ค่ะเชิญค่ะท่าน
บ ประชาชนตรงๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของขวัญนะคะ อย่างมาตรการช็อปดีมีคืนสำหรับปี 66 ก็แปลว่า ปีภาษี 66 คือจะเริ่มมาตรการนี้ในวันที่ 1 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ที่ไปซื้อของในร้านที่เขาสามารถออกใบกำกับภาษีได้นะคะ ไม่ว่าจะออกในลักษณะของเป็นแบบกระดาษ หรือว่าถ้ายิ่งเป็นในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ก็จะยิ่งดีนะคะ ถ้าท่านไปซื้อสินค้าหรือบริการตามจำนวนที่จ่ายจริงเนี่ยก็ไม่เกิน 40,000 บาทนะก็เอาใบเสร็จรับเงินตรงนั้นเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้ก็ไปยื่นตอนปี 67 นู่นเลยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
มาตรการนี้สำหรับช็อปดีมีคืนปี 66 ช่วง 1 มกราถึง 15 กุมภาแต่ต้องขออธิบายนิดนึงนะประชาชนอาจจะงงว่าเอ๊ะ 40,000 บาทนี่มันแต่ว่าไปจ่ายจริงได้ 40,000 เลย เหมือนครั้งก่อนไหมอย่างช็อปดีมีคืนที่ปีภาษี 65 นะคะ เราให้กรอบวงเงินจ่ายจริงเนี่ย 30,000 บาท แต่ปีนี้เราให้ 40,000 เพราะฉะนั้นมันจะแบ่งเป็น2ส่วนอย่างนี้ค่ะสำหรับครั้งนี้คือไปซื้อของแล้วถ้าท่านขอใบเสร็จรับเงินไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย 30,000 บาทเนี่ยเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้เลย แต่ปีนี้พิเศษขึ้นคือในส่วนเพิ่มอีก 10,000 เนี่ยสำหรับ ท่านที่ขอใบเสร็จรับเงินเป็นในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
หมายถึงว่าถ้าให้ออกเป็นใบแบบกระดาษได้ 30,000 ถ้าออกแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จะได้ถึง 40,000
จะได้เพิ่มอีก 10,000
ได้เป็น 40,000 บาท
ใช่ค่ะเพราะว่าอยากจะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาเข้าสู่ระบบใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งมันก็จะง่ายมากก็คือเขาก็แค่ไปกรอกแบบฟอร์มแล้วก็ส่งไอ้ใบกำกับภาษีเนี่ยมาทางอีเมลของเรา
ใช่ไหมคะ
แล้วเวลาเราไปยื่นหักลดหย่อนภาษีก็เอาที่เป็นอีเมลตรงนั้นนะคะไปยื่นให้กับกรมสรรพากรทุกอย่างในเรื่องของการเก็บภาษีจัดข้อมูลให้เป็นระบบการติดตามการเก็บภาษีบัตรตรงนี้มันก็จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยมีส่วนเพิ่มอีก 10,000 ให้เป็นแรงจูงใจกับผู้ประกอบการที่เขาจะเข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของใบกำกับภาษีค่ะ
ค่ะเข้าใจแล้วนะคะสำหรับเรื่องของ 40,000 ในการใช้ช็อปดีมีคืนปี
ค่ะ
66 แยกเป็น 2 กรณีนะคะ มาตรการต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำหรับปีภาษี 2566 คือเราเนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยลด อัตราร้อยละ ภาษีที่ดินเนี่ยเราเคยลดอัตราภาษีไป 90% จำได้ไหมคะปี 2 ปีก่อนแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ลดนะคะเพราะว่าภาษีตรงนี้
จำได้ค่ะ กลับมาเต็มเต็มเต็มนี่คนบ่นกันน่าดูเลย
จ่ายเต็มๆใช่ค่ะเพราะว่าภาษีเนี่ยมันสำคัญกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเขาเอาไปพัฒนาพื้นที่ที่ท่านอยู่นะคะแต่ทีนี้
ค่ะ อยู่อาศัยอืม
รัฐบาลก็รับฟังเสียงเรียกร้องมาเพราะฉะนั้นก็เลยปีใหม่นี้จะลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้นะคะในอัตราร้อยละ 15 ของจำนวนภาษีที่คำนวณได้ค่ะก็ย้ำว่าเป็นปีภาษีปี 2566 ลดไป 15% ค่ะ
ค่ะ